เว็บเดียวที่กล้าให้เพียงท่านเป็นสมาชิกกับเราทัวร์นาเมนต์ชิงรางวัลถึง 400,000 ทุกสัปดาห์ที่เดียวในไทยที่กล้าให้เพราะเราคืออันดับหนึ่งสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับผม ให้เสียงภาษาไทยโดย เซียนโกะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ใหญ่อายุ 20 ปีขึ้นไป เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Spirited นะครับ Wonder อะไรสักอย่างนี่แหละ มหัศจรรย์อะไรสักอย่างนะครับ ไอเกมที่มีหน้าคาบุกินั่นแหละครับ โอ้โห บอกเลยนะครับ มีทุนอยู่ 13,000นะครับ จะเอากลับมาคืนได้เท่าไหร่นะครับ ต้องไปดูนะครับ มา ลุ้น scatter เลยอะครับ มาแป๊บๆลุ้น scatter บึ้มไม่ลงครับ ประตูผีเปิดมาก็เป็น A dot นะครับ A dot นะครับ A dot คือ A หลับไปนะจ๊ะ โอ้โห มาครับติด10มาด้วย ประตูผียังไม่ทำงานนะครับ โอ้โหกับปะกับปะ ติด J หยอดหยอดมาครับA ด้วย แตกเบาๆนะครับ เบามากนะครับ <laughs> เจหยอดมาแล้วครับ เจรถหยอดนะครับ จอดรถแห่ไม่ได้นะครับ กลับคำไม่ได้ หวนคำไม่ได้นะ ผีตาเดียวครับ ติดวายมาด้วยดอกนี้ โอ้เปิดประตูผีครับ เปิดประตูผีครับติดวายมาอีกครับ ติดหน้าคาบุกิครับ แต่ไม่ลงนะครับ เสียดายจริงๆ ปล่อยเกลือยาวๆครับ ปล่อยเกลือยาวๆแบบนี้ ปล่อยยาวๆเลยครับ เจครับ เปิดประตูผีสักหน่อย โอ้ติด9มาครับ ติด9มา ประตูผีอีกหนึ่งอันครับ โอเค ไม่ได้อะไรเลย <laughs> โอเค ไม่ได้อะไรเลยนะครับ เปิดมา ไม่ได้ ยังเงียบอยู่นะครับ กับปะ สวยครับกับปะ ผีตาเดียวครับ ไม่ได้นะครับ ผีตาเดียว แตกนอกเบามากนะครับ โอ้โห เบามากนะครับ เล่นเหมือนแบบ <laughs> ไม่ค่อยได้อะไรนะครับ โอ้โห เงินรางวัลก้อนโตดอกนี้ครับบวกมาเท่าไหร่ ได้มาเท่าไหร่ครับ 4,155 บาทนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยม มากำไรแรกครับ ปรับเบ็ดสู้เลยครับ ปรับ bet สู้นี่คือสู้จริงๆนะครับไม่ได้แบบโลภนะครับ มันคือวิธีเจาะ bet อย่างหนึ่งนะครับแตกแล้วควรปรับนะครับ ปรับให้น้อยลงนี่ก็คือ แหมมันจะแดกเราเยอะนะครับลองดูครับแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะ โอ้โหติดเจมาครับ ยังเงียบอยู่นะ เจ scatter ติด9มาครับ bet จัด70นะครับแข็งอยู่เอาเรื่องนะครับ โอ้ยเปิดประตูผีดอกนี้มาเต็มหน้า โอ้โหเอาเรื่องนะ โอ้โหเกือบเต็มหน้ากระดานนะครับ หมดไป10,000 กว่าครับ กำไรร้อนๆครับวันนี้บอกเลย โอ้ Spirited Wonders นะครับเกมนี้นะครับจากค่าย PG Slot ส่งเข้าประกวดนะครับเงินรางวัลเมกะนะครับบอกเลยโคตรเอา บวกมาเป็นหมื่นอะมาดิ บวกมาเป็นหมื่นนะครับ เป็นเงินรางวัล super mega ครับ 13,604 บาท 50 สตางค์นะครับถ้าหากใครชอบเกมนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยละกันนะจ๊ะ